สวัสดีพี่น้องไป
สบายดีพี่น้อง
ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเขาไปเบิ่งเลยหนุ่มๆเบิ่งแน่ๆทำท่าจิกหัวจิก
ป๊าด หนุ่มๆทำอะไรกันนี่
สบายดีป่ะลูก
อาบน้ำก่อน
สวัสดีอีกรอบพี่น้อง
ว่าจะ ว่าจะไม่อาบ
อ้าวยังบ่ทันอาบน้ำบ่จานอา
ยัง
ท้ายหนาวปะนี่
นอนแล้ว
อ้าวนอนเลยพี่น้อง
เอาขาตั้งกล้องมาหน่อย อย่าเปิดพัดลมเดี๋ยวจะเป็นปอดเป็นแผล
หาบ่อน
เอาขาตั้งกล้องมาให้ลุง
หาบ่อนที่เราจะนอนกันพี่น้อง น้องเยี่ยม อื้อหือ จิกหัวจิกตีนคักแท้ๆเดะ หาบ่อนนอนกันพี่น้องเอ้ย
เอามาดีๆกับเรานะ มันกระเจ็บแต่ก็หาย
เอ้า
มันไปบ้านน่ะอีกเรื่องนึง
บ่
พี่น้องเอ้ย
ใน
จน
ลบหลู่ดอกเพราะว่าเว้าพื้นว่า
บรรยากาศยามสิเอ้ยบรรยากาศ
เข้าไปอั่น กลุ่มเสี่ยงเนาะ
บรรยากาศยามกลางคืนพี่น้อง
เนาะโรคภัย
เดี๋ยวหัว
สบายดี
มื้ออื่นน่ะสิไปบ้านโพนเพิ่นว่า
เอาไปเอาไปเลยเนาะ
อืม
อืม
บ่แม่นบ่
เรื่อยไปไปถ่ายคลิปเราสิเข่าของน้ำซึกบุ๊ก
<laughs>
มา
เว้าพื้นว่าอั่นคนหลายนะแบบทางใดก็ติดเนาะ
ตายแล้ว
ถึงเมื่อไรว่า
อืม
เอาแหละว่าสินอนบ่ให้นอนเมื่อนะสนะเฮ้ย
มาสิมานอนตี
เอ้า
โอ้บ่นอน
สิได้นอนเทิงรถสองคน
สิมาหาต่อแขนต่อขาเขาอยู่ในได้แยกกันแน่วันศิล
ต่อจังได้จนมันสี่ขาแหละเดี๋ยวนี้
เอ้า เออหนูลงไปนอนอยู่พู้นก็ได้ค่ะ
เออ
ซุมเจ้าไปนอนอยู่หั้นสองคนก็ได้
จะพอ จะพอหรือยัง
มันสีขามันลูกคนหรือลูกหยัง
แต่ว่าเข้ามาก็บ่เห็น
เดี๋ยวนอนอยู่พี้ก็ได้ หนูลงไปนอนข้างล่างก็ได้
โอ้
พู้นนอนอยู่บ้านหนูปูนะ
ยังดอกนอนอีกแล้ว
อืม
เฮ้ยเป็นยอเสือพวกป้า
นอนใกล้กันแล้วก็
อยู่อบอุ่นจังน้อยจังสิเมื่อ
เอ้า
ตกลงที่นอนที่สิเมื่อดิ
นอนอบอุ่นจังสิเมื่อย
เออ
บ่ไปเอาซะสิ
บ่ไป
อิหยังซะว่าเป็นจั่งซี้บัดนี้
หลายคนอยู
อ่ะ
่
เอา
เอ้า
บ่เอาก็ได้ข้อยน่ะอุ่นอยู่แล้ว
หลายคนอยู่ มันเป็นหยัง
อือ
ถ้าออกคนยังว่าย่านยังเฮือนตัวเอง
ว่าเขาว่าว่าสินอนนะ
หนาวพี่น้องเอ้ย
วันนี้วันพระใหญ่นะคะ
มานอน
กลับดึกดึกระวังเด้อค่ะ
บ่ได้ว่า มื้อนั้นดอกมื้อนั้นได้ยินอหลี
อุ้ย
กลับดึกดึกระวังเด้อค่ะ
เอา หมูละไหลมา
แม่นบ่
เออ
อาลาหมูคุณวะ
เออ
คือไล่ดัง
เขาเห็ดขอกหมูอยู่เบิดคืน
บ่
สองสามคืนเรียน
นี่แสดงว่าเจ้าหูแว่วซั้นน่ะ
บ่ได้ฮู้แว่วข้อยได้ยินอหลี
แต่จะตั้งใจมากนี่เนี่ยมันมามันมัน
ได้ยินก็ ได้ยินก็บ่แม่นเรื่องที่เจ้าคิดแหม
เอ้าข้อยก็บ่ได้คิดข้อยก็ว่ายังไผยังมีไผเออ
อืม
เอฟซีเขาไปเม่นเขาเจ้าก็ว่าเขาเจ้าใส่หูฟังเขาเจ้าก็ได้ยินคือกัน
บ่
ได้ยินเสียงไหล
แบบเสียง <laughs> เสียงหอน
แล้วได้ยินเสียงไล่มา
ตาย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 
แล้วแล้วนะ
เมือ คันเมือน่ะระวังเด้อผึ้งมึ้งทางหน้าเด้อ
อิหยังถึงมือ
จักแหล้ว <laughs>
ค่อยไม่กลัว
มีบ่มีไข่แมงดาดอกแถวนี้นะเนาะ ผึ้งมึ้งเนาะ แม่นบ่ <laughs> เพิ่นว่าสิกลับบ่ให้กลับเด็ดขาดพี่น้องหาเสือกมาอาผูกไว้
เจ๊สายจานนี่แหละ
<laughs> ประตูนั่นกับประตูนั่นครึ่งไว้ <laughs> ครึ่งไว้แหม <laughs> ครึ่งใส่ประตูเอาเนาะ
เนี่ย
กระดุมเซ็งผัก
<laughs> เอาแล้วว่าหยอกพี่น้องเอ้ย
เซ็งเซ็ง
อืมเริ่มเย็นเลย
ความเย็นนั่นนะ
เดิกมาแล้วเริ่มเย็นเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มหนาวแล้วเดิกมาแล้ว
มันจะเย็นในใจและของตัวเองมาอยู่ในผ้าห่มตัวโต
ตื้อไก่
อืม
ตอนนี้กำลังสร้าง
นอนพี่น้องน้องมินนี่ทำอะไรคะ โอ้ยอืม
เอามาให้น้อง มาให้ป้าซะสิเอาไปให้น้องในตัวเรืองเรืองในขาง
เออนี่นี่นี่ตัวนี้ดิเอา
แกสุนไปหา
เอา
ไหนอ่ะ
เอาหายเอ้ยคือใจดีใจกว้างแท้หนู
แต่เก่าคออียังปันสิได้มันนี่คือใจดี
ป้าตัวอีหยังก็ซื้อไหมเนี่ยนะฮึบอกอ้ายดูตัวอีหยังเออบอกเอื้อยดู
เพิ่นเพิ่นเป็นน้ำโทรศัพท์เพิ่นเลยใจดีเอาให้
อืม
ป้าเอาเมื่อเด้อ
เอาเมื่อโลกมันบ่แพง
เอามาเมียนให้น้องอยู่ในท้องนี่นะนี่
อืม
น้องในท้องกำลังสิออกมา
อ้าว
ว่ายังก็บ่สน
เว้ายังกับ
โทรศัพท์
โอ้โห
ตอนนี้หนูกำลังอินหนูกำลังอินกับบทละครเอาไปเป็นกับ นี่นางดูละครอยู่
น้องนางจะเต็มร้านตู้นางลืม
<laughs>
ไปเก่ามานอนนำไหนอีนาง
อืมสงสัยนางนางกำลังวนนำโทรศัพท์นางก็เลยลืม ลืมวนนำ
บัดป้าเอาเมื่อบัดสิงงเงมาหายหาป้าบ่ได้ส่งเด้อ
อยู่
ไหน
ให้ป้าเอามืออายุ
อยู่อยู่
บัดป้าสิเอาเมื่อบัดแงนหน้า
ให้ป้าเอามืออายุ
อยู่ควัน
สาวหัวหยอง
อยาก
<laughs> น้องมินนี่
ตะกี้อยู่ ตะกี้ป้าเท่า
สิไปจักโมงมื้ออื่นน่ะบ่
ฮะ
สิไปจักโมง
แต่ว่าพ่อดาวพ่อช่วง
สวยๆแล้วเรียกแล้วงานแล้ว
เมื่อ ที่นี่
นี่คือไปเลยแค่
เป็นแสน ก็เพิ่นก็ไปจอบมันแสน
เสียในใจสี่ห้า
แสนเนาะ
ไปจอดอยู่ไสจอดอยู่ไส
จอบ
เออไปเยี่ยม
เออไปเยี่ยมไปจอบ
ก็เดี๋ยวไปจอดรถก็เดี๋ยวเอารถไปจอดซะดอก
นะ
บุญ
บุญ
บุญบุญนี่นะ
บุญเฮ็ดบุญนะ คือจะไปหาได้อันก่อนฮีนน่ะ
ห้ามให้ได้ไหน
อ่ะ บ่ได้ซุ่มบ่
เงินทุกคนบ่ได้เข้าสู้
เพิ่นบ่ได้เข้าซุ่ม
เก็บเงินเงินละพันบาท
เออ
ก็
เออ
เหตุปีศาจ
เอาไปใส่หินนะ
เหตุปีศาจ
ไปไว้อยู่ครัว สิเอาไปเฮ็ดติดกัน
เงินละสามก็
แต่ว่าเฮ็ดเอาไปหามาเรียบร้อยแล้ว
ไปเรียบร้อย
อ่ะมื้ออื่นก็สิชวนมาหาเหล็กไปหาแล้ว
ขับรถไถเป็นผู้หัวหิละ
รถหนึ่งก็พอที่จ้า
เจ้าโคนโอ้ยมันสิพอรถพอเหล็ก
หนาหนาเศร้า
ไปเด็กเกาะใหญ่เลยนะ
คนยังหามาแล้วก่อน
เขายังได้เบิด
เอาซาวก้อน
มาสู่
เฮาไปยังนะ
ยังดีแค่กันได้
เอาหินยังหินยังหินด่านหินยังหินด่านหินเฮ
หินดาด
ได้แล้วหินน่ะ
บ่ได้แล้ว
อืม
รู้ว่าเพื่อ
เอา
โอ้ย
อีหยังน้องเยี่ยม
สู
ไปสอบไปชู
พังพังพังหมื่นเจ้าเหรอกี่ขาแล้วถาอาอยู่หันเพื่อนสู้กูไปสู่
เตรียมรถน้องเยี่ยมเตรียมเลย
ฮะ
เดี๋ยวค่อยถาม
ชูไปเอาของได้ได้หลายๆชูกับผ้าเขาไปเอาอยู่ค่ะ
ไปจ้าเนี่ย
เอาเอาคือเป็นอย่างสั้น
มันมีเงื่อน
เอา
เอา
จากที่มีเราเปลี่ยนเอา
เอา
ชูชูไปเอากับใครสนั่นเลย
ขี่รถเข้าไป
คอยกับไปกับรถไอ้ปั้น
แบกมาใส่กระสอบแบกมา
ไปนะรถเขาลุง
เขานี่บอก
เอ้ยประมาณนั้น
โอ้ยนี่นะชาวเส้น
เจ้าก็นั่นแหละ
เออ
คืบหนึ่งคืบหนึ่งนี่
แล้วเราจักพี่เก๋เอา
คืบหนึ่งคืบหนึ่งบ่
มันเก็บบ่ได้หินนะมันก็หูมันนักสำใด
ฮะ
รถหาคัน
โอ้ยเจ้าก็คิดเบิ่งว่า
เจ้ามาง่ายกว่า
ร้อยอันจุ่มคอยน่ะสี่หกคนนั่นเท่าไรแต่ว่ารถสองคัน
ร้อยเศร้าก่อน
เออ
รถเศร้าก็รถสองคัน
เออรถสองคัน
ปลา
หาคันไหนบ่แม่นมันรถไทย
โอ้ยเสียรถจักรรถจักรหาคันก็
หัวก็รถ
คันละสองก้อนก็บ่ได้
ได้
บ่ได้บ่
มันบ่ฮอดได้สะ
ห้าคันกันคนละสี่ก้อนคนละสี่ก้อน
เอาคนละสี่ก้อน
เออสี่ห้าเช้า
โอ้ยมันสิบ่ได้บ่มันน้ำหนักเท่าใดน้ำหนัก
นี่ว่าเจ้าก็
เจ้าก็ใส่กระสอบ
แตกแน่เศร้าก็สิเศร้าอีหลี
ห่วยมันก็เศร้าคงสั่งเศร้า
ว่าที่
เอาลืมเอาลืมโคได้อีก
ลื่นไว้ลื่นไว้
ใส่กระสอบเนาะ
เงินเฮือนละพัน
ให้มาสามสิบ
เอามาเห็นยังเงินเดือนละพัน
เอามา
ทาง
ขาครัวและขาข้าง
ทางไม่ใช่
ทิศทางนี่คือในหนังเรื่องเจ้านี่ก็เอามาทบไหน
อะไร
เขาจะมาโทรมา
ดอกสิ
มาบ่มาได้ได้คงเจ้าก็เสียเงินมา
ก็จะที่บน
อันนี้เส้นที่สว่าง
เฮ้
เอา
เส้นได้ก็
เอาแต่แต่สร้างเนี่ยเขาไปหาครัว
โอ้ยกันว่าได้แล้วเขาก็
เอากระโบเสียแล้วจ้ะ
อืม
มันไม่นานนะเขากับว่าสิตกไม่แน่จากรถ
เป็นกระบุบอยู่เนาะ
เออกระเทียม
เออกระโบบอยู่ในนี้นะ
ดินนะบ่
เออ